พระเอกวิชาญ วิทยาคุณนะครับพระเอก จากจังหวัดสุพรรณบุรี รับบทบาทเป็นองค์กษัตริย์สิริชัยราชา ลีลาการไล่รำสวยสดงดงามนะครับ ศาสตร์นาฏศิลป์ ของเรามีครบวงจรนะครับสนใจการแสดงติดต่อได้นะครับจากพระเอกวรบุญฤทธิ์นะครับทีมงานการแสดงยักษ์ใหญ่ ริเกไมค์ทองคำเทพดำรงวงศธร นำทีมงานโดยน้องซันไมค์ทองคำ แบบฉบับลิเกรำลิเกร้องนะครับพระเอกวิชาญ วิทยาคุณ
ผมด้วยพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านสิริชัย เราฉันสายัน ถวายบังคมด้วยพุทธเจ้าค่ะ
องค์ กษัตริย์ ผู้ สูงศักดิ์ ของตระหนัก ความสุข ไม่เคยจะได้ มีความทุกข์ มีแต่ความสุข เรือที่ พระเป็น กษัตริย์ สูงส่ง เกิดอยู่ ในวง จักรี
ฉันสิประทานถวายบังคมด้วยเพคะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปีพุทธเจ้าค่ะ ถวายบังคมด้วยเจ้าค่ะเจ้าแม่อุยแป๊บมาเป็นต้นไทรเลย อะไรอเรืองอรับอุ้ย นี่
เอ่ยชื่อได้เนาะ
แม่นางขนม
ขอบคุณพี่ออนด้วยนะครับ
อ๋อ แม่นางสนม
ขอบคุณ
พระเอกวิชาญ วิทยาคุณนะครับรับรางวัล ออนไลน์นะครับจากแฟนคลับนะครับที่มอบมาให้นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลมาชมด้านหน้าเวทีไม่ได้แต่ก็นะครับยังมีรางวัลออนไลน์มาให้กับพระเอกวิชาญ
นั่งได้ไหมพุทธเจ้าค่ะ
วิทยาคุณและศิลปินนะครับทุกท่านเลยกราบขอบพระคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจนะครับที่ให้ความรักความเมตตา
ขอบคุณมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้จะถึงหรือเปล่าก็ขอให้พรนะครับเจ้าของรางวัลให้ร่ำรวยร่ำรวยและมีสุขนะครับถ้ามีโอกาสอยากได้อีกเพราะว่าจะต้องส่งให้ส่งนะ
สาธุเจ้าพี่ไหมคะ
ได้แล้วยังจะเอาอีก
มันมาก
ไอ้คนที่ไม่ได้ก็นั่งหน้าจอยกันไปเถอะ ได้เล้าหรือซะด้วย
พระกาวลี
พระ
เดี๋ยวแบ่งให้ด้วยนะ
ที่ ปัจจุบันนี้ เคยมีพระราชสารตาเขียนมาขอเจ้า จะมีศึกหรือไม่ เสด็จพี่ก็ไม่ทราบ เพราะเสด็จพี่ได้ตอบไปว่า ถ้าอยากได้ขอให้เขียนเอาหม้อใหม่แขวนคอมา คุณพลสายัน
พุทธเจ้าค่ะ
ท่านคิดอย่างไรบ้าง
กระหม่อมฉันคิดว่าการศึกครั้งนี้พระองค์ท่านได้ตอบสุพระสารตาไปเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ได้ทรงโปรดอาญาโทษที่พ้นเกล้าพระองค์ท่านบัดเดี๋ยวนี้แสนยานุภาพกองทัพใหญ่ของกษัตริย์สุรรามสิงห์ยกประชิดมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่
กอง
พูดยังไม่ทันขาดคำกองทัพมาถึง
สุรรามสิงห์
สิ้นเสียงคำสั่ง ทหารกล้า อุรัง สาว
ยังไง พี่ก็ไม่ยอมให้เจ้าแต่งงานกับไอ้สุรรามสิงห์หรอก
ต้องสู้เร็วเรา ที่สั่งน้องอยู่ เมือง
ระวังตัวนะพี่คะเจ้าพี่
สั่งมาเหสี อย่ารู้เรื่อง
ขอให้มีชัยชนะกลับมานะพี่คะเจ้าพี่
เสด็จด้านในเถิดพระเจ้าค่ะ
จงเข้าสู่เมือง อย่าประวิง สิ่งที่กังวล เมียของพี่ แล้วก็น้องของพี่เข้าสู่เมืองเพราะฉะนั้นแล้วเสด็จพี่จะยกกองทัพไปต่อต้านเอง
เสด็จพี่
พระน้องครับ
ระวังพระองค์ด้วยนะเพคะ
คุณพลสายันดูแลด้วย ไปกับเรา
พระเจ้าค่ะ